Yeah. I don't believe in destiny. I just do what's best for me. Don't listen to my enemies. They're just full of jealousy. Yeah, this legacy. You gon' see what's left of me. You gon' see success in me. You ain't seen the rest of me. I just wanna be the best at what I know. Better than the rest, just watch me grow. Put me to the test and watch me.
สวัสดีนะผมสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับผมก่อนนี้ผมก็จะมาจัดทีมมั่วๆซั่วๆในช่วงครึ่งแรกนะครับผมเลยครึ่งหลังเราจะเอาจริงนะครับผม นะครับผมนะเราก็จะมาผมเคยทำคอนเทนต์นี้ไปทีงแล้วแหละนะครับผมแต่อันนี้มาทำใน eFootball 2025 นะครับผมนะไม่รู้ว่าจะไหวหรือเปล่านะครับผมดูดิโรนลโดเป็นผู้รักษาประตูนะครับเดงาเป็นเซนเตอร์นะครับผมนะไม่ต้องแบบไปหัวเราะกับแม็กควายแล้วยืนเซนเตอร์แทนเลยนะครับผม มีไรยืนหน้าเป้าไม่ใช่ยืนแบ็กซ้ายนะมีคาร์ลอสแล้วก็เบนไว้คอยเปิดป้อนนะครับผมนะ ก็ถือว่า work อยู่พอสมควรเลยนะครับผมนะ เดี๋ยวเราจะพาไปตะลุย rank กันนะครับก็ข้อจำกัดของเรามีอยู่แค่อย่างเดียวนะครับผมก็คือ ห้ามเสียประตูเยอะเกินไปในช่วงที่เราจัดทีมมั่วๆซั่วๆอยู่นะครับผมนะถ้าเสียประตูเยอะเกินไปอาจจะไม่ไหวในการตีเสมอในครึ่งหลังนะครับผมนะเรามีกฎเกณฑ์อยู่แค่นี้เลยนะครับที่เราต้องทำให้ได้นะครับก็ฝากด้วยในการกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับและก็จะช่วยด้วยว่าผมจะทำได้หรือเปล่านะครับสามารถคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับผม เอาละผมตอนนี้จับคู่ติดเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับเจอค่าพลังโอ้โห 3,141 นะครับถือว่าสูงพอสมควรเลยนะครับผมนะ และเราครึ่งแรกมั่วๆซั่วๆด้วยละสิไม่รู้ว่าจะไหวหรือเปล่านะครับผมนะ กดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมนะครับ แต่เรามีคีแลนด์ป๊อปปี้ super sub นะมีวินิซิอุสจูเนียร์ super sub มีเคียซ่า super sub นะ ทีมเขาค่อนข้างโหดเลยเหมือนกันนะครับผมนะทีมเรามี super sub ถึง3ตัวนะครับผมนะอาจจะพลิกสถานการณ์ได้นะถ้าเราไม่เสียประตูเยอะเกินไปในช่วงครึ่งแรกนะครับผมนะ มาเราดูกันนะครับผม ก็เต็มที่เลยนะครับผมในการ ทำคลิปให้ท่านผู้ชมดูนะแต่ละคอนเทนต์นะไหนใครอยากได้คอนเทนต์อะไรลองคอมเมนต์มาดู ได้เลยนะล่างคลิปวิดีโอนี้ผมก็สามารถจัดให้ได้เหมือนกับการ จัดทีมชุดยูโรนะครับผมนะหรือว่าทีม The Best Euro อ่ะ2024นะ XI อ่ะผมก็จัดให้แล้วนะครับก็มีคอมเมนต์ท่านนี้นะผมที่ คอมเมนต์มานะครับคอมเมนต์มาถ้าไม่เหลือบางคนผมจัดให้ได้เลยนะผมมาเกมเริ่ม ขอทีลูกเกียร์ก่อนไม่รู้ได้หรือเปล่าวิยาแทงไปลูกนี้เอาแล้วดีแคนไรทะลุมาเดแคนไรจังหวะนี้เดแคนไรมีเติมมาแล้วเป็นเอาเป็นรูดิเกอร์เรียบร้อยครับผม สวยงามเลยลูกนี้นำก่อนนะ ถือว่าสวยเลยนะนำก่อนแบบนี้ถือว่าสวยงามนะผมเพราะว่า เราสามารถ save score ได้เยอะเลยนะครับผม สวย มาผมเดี๋ยวมารอดูกัน ว่าเราจะรอดหรือจะร่วงนะทำคอนเทนต์แบบนี้นะผมนะ ก็คอนเทนต์นี้ก็คิดเองเหมือนเดิมเลยนะครับผมคิดเองทำเองนะผมมา ขออนุญาตเอาแรปไปดักหน่อยละกันเดี๋ยวโดนทีเด็ดลูกเกียร์นะยิ่งกองหลังเป็น DKR อยู่นะเดี๋ยวรั่วนะและไปอีกแล้วจังหวะนี้ไป ไม่ได้ ทีมเขาเอาพยายามจะสวนแบบนี้ก็ติดเป็นไว้ดีครับแล้วก็เปิดโยนเข้าไปเลย เคลียร์ออกมาได้ทันก็ฟันได้ แต่ว่ายังได้ลูกเตะมุมนะเอาเป็นเลียวเนเมสซี่มาเตะนะผมวิงแบ็กซ้ายของเรานะในเกมนี้ แล้วก็ดีอาร์หยอกเข้าไปได้สะบัดลูกนี้ ของไอวิยาแต่ไม่แรงเท่าที่ควรแล้วผม เอาทีมเขาจะขึ้นเกมมาบ้าง ด้านหน้ามี DKR และเก็บได้ DKR แล้วก็เคลียร์ไปเลยผมจากนี้เบลลิงแฮม สวยเอาไม่สวยเท่าไหร่ครับ สวนมา ยาวๆตรงนี้ไม่ถึงลุงแล้วฮะ แล้วก็เปิดเคลียร์ไปเลยครับผม ถึงไม่ถึงแล้วครับผมเอาเลยเล่าว่าวครับจังหวะนี้เลดดิกาเอาอยู่ไหมแล้วก็ยิงไกลไปเลยยัดเสาแรกกับเข้าไฮลูวิดีเก้โรนัลโดเอาไม่อยู่แล้วผมตรงนี้แม่แต่ก็หวังว่าครับโรนัลโดผู้รักษาประตูก็จะเอาไหวได้ไงแล้วผม โอ้โห ก็โดนแล้วครับผม 1-1 ไปก่อนนะ ก็ถือว่ายัง 1-1 อยู่ยังเซฟสกอร์ได้พอสมควรนะครับผมแต่แค่14 นาทีแรกอะไรก็เกิดขึ้นได้นะฮะ แต่วันนี้เจ้าโดนไปก่อนเลยละกันเดียส สวยครับพลิกหนึ่งจังหวะรูดิเกอร์พลิกไม่ฐานะรูดี้แต่ตัดได้เบลลิงแฮมเคลียร์ไปก่อนนะ ดีอาร์ขึ้นเกมมาถึงไม่ถึงครับติดเบลลิงแฮมดีดออกมาได้วียาชิบหายแล้วผมติดเนเวสยัดยาวๆมันพยายามจะยิงไกลอีกแล้วลุงมินิเก้ จังหวะนี้ติดแล้วผมฟันได้ ขึ้นเกมมายาวๆคาร์ลอสมาที่ปีเรสแล้วมาตรงนี้ก็เจอปั๊มมาโดยกูลิสแล้ววิยาคืนเบลลิงแฮมจ่ายไปที่วิยาถึงไม่ถึงด้วยครับผมแล้วไรช์คาร์ลอสเมสซี่แทงทะลุช่องให้เลยคาร์ลอสทันอยู่แล้ว ถ้าทะลุไปได้นะน่าจะได้เปิดอยู่ฮะ และทีมเขามาตรงนี้ปีเรสยัดยาวๆตรงนี้ติด DKR ผมบอมยาวไปเลยครับ คือได้เซฟสกอร์เอาดักเกือบได้ครับคาร์ลอสโยนยาวมาโยนยาวไม่ถึงก็ติดรูดีเกอร์และรูดีเกอร์ไปเลาะมาสวนจากนี้ยาวๆมาที่เป็นไว้จะเลาะหนึ่งจังหวะก็ไม่ได้แล้วผม แล้วไรช์ขึ้นมา ถึงปีเดสอ้าวเจอปั๊มไปแล้วผม ล็อกหนึ่งจังหวะสวยเลยเป็นไว้เข้าใจยาวๆไปด้านหน้าไม่ได้นะฮะ เดวิส ทางกลับขวาที่แบ็คแฮมจะหยอดโยนเข้าไปเลย DKR เคลียร์ไปได้หมดแล้วเคลียร์อีกทีเคลียร์อีกหนึ่งจังหวะครับผมแล้วก็จะตัดเซตเกมได้สวย ไปแล้วครับผมลีโอเนลเมสซี่มีความเร็วเมสซี่เจอโคซากุต้าเมสซี่ปัจจ่ายไม่ทันนะตรงนี้โคซากุต้าเซตมาเนเวสบอมยามาเลยด้านหน้ากุลิสอ้าวแล้วกุลิสไปว้าวจังหวะนี้และ เปลี่ยน ยังแก้ตัวได้อยู่อะแม่แล้วยังเข้าทางอยู่เนเวสแบคแฮมแบบจะยัดยาตรงนี้ติดแล้วผมเอาครับไป ผมยังติดฟันได้อะ โรดรี ยาวๆมาตรงนี้ที่ลูมินิเก้ซัดไกลอีกแล้วโรนัลโดเอาอยู่ตรงนี้ แหมเกือบไปนาที43แล้วอย่าเสียประตู เสียประตูตอนนี้คือเสียหายมากเลยนะผมจะตามยากมากในช่วงครึ่งหลังนะครับผม
Minutes has been indicated.
มาที่เมสซี่เมสซี่แทงยาวไปเลยผมคาร์ลอสคาร์ลอสคาร์ลอสไม่ทันนะ หมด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 แล้วเอาเลยยังไม่หมดก็จอนี้โอ้ยชิบหายเอ้ย โอ้เกือบไปอะ จบคุณได้สกอร์1-1ครับเดี๋ยวครึ่งหลังเราจะจัดเซตเต็มแล้วนะของครึ่งหลังเราจัดเซตเต็มลงไปเล่นแล้วล่ะครับผมนะได้เรื่องเซตเต็มออกโรงฮะเมสซี่ไป
And just a quick reminder,
โอเคโอเคคู่เซนเตอร์ผู้รักษาประตู
please drink responsibly. Anyone appearing intoxicated or behaving inappropriately
โรนัลโดหน้าเป้าแล้วก็ประมาณนี้
Thank you very much for your cooperation.
โอเคประมาณนี้เดี๋ยวจะส่งตัวสำรองลงมาด้วยนะเพื่อจะบทขยี้เขาให้แหลกแล้วผม มีวิกเตอร์โอซิเพนนะครับผมนะผมว่าโอซิเพนหัวตั้งก็โอซิเพนลงก่อนแล้วกันที่จริงจะเอาเป็นลูมิดิเก้ไอ้ไม่ใช่ลูมิดิเก้เอาไอ้ปเป้ลงนะครับผมแต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราเอาปีกสองข้างแล้วกันนะผมโอเคประมาณนี้แล้วผม เราจะไปชมเกมในครึ่งหลังกันเลยแล้วครับผมมาดูว่าจะรอดหรือจะร่วงนะก็น่าจะรอดเลยนะผมนะ ระดับนี้นะเอาตัวหลักลงไปก็น่าจะไหวอยู่นะครับผมไม่ต้องพะวงเกมรับจนเกินไปนะครับผมไม่ต้องแบบไปเสียบอลโง่ๆหลายจังหวะนะครับผม มา
Substitution on the field.
ครึ่งหลังคือการเอาจริงฮะ
Number 9,
เอาแล้วผมแค่ให้ลูบิเก้จะเคลียร์แล้วครับผมดูว่าจะเล่นอย่างไร
Messi.
เลยยัดยาวมาเลยจังหวะนี้และจ่ายมาที่แบ็คแฮมก็ติดรูดิเกอร์ครับเคลียร์ไปก่อนเพื่อความปลอดภัยบลิงแฮม ติดเนเวส
Field.
เนเวสยัดยาวมาเหมือนกันก็ไม่แม่นและติดรูดิเกอร์เบิร์นยาวไปเบลลิงแฮมแก้ไม่ได้จังหวะนี้เลยเกมกระตุกนิดนึงจังหวะนี้ยัดยาวๆมาเลย ยังมีเบนไว้อยู่ครับ ปีแรกเกือบได้ง้างครับตรงนี้และเอาถึงอาซา ติดฟันได้ โยนยาวมาไม่ถึงแล้วติดเบนไว้เอาแล้วทีมเราส่วนไป ไรท์ เกมกระตุกนิดนึงฮะขออภัยด้วยนะเกมกระตุกนะผม แล้วยาวๆมาตรงนี้ก็ยังติดรูเบเดเวไอ้รูเบดีอาร์นะผมโปรตุเกสเหมือนกันครับและอาซายัดไอ้เลยจังหวะนี้ฟาบิลิโกเกียซ่าด้านในมีวิเตอร์โอซีเพนและโอซีเพนไม่ถึงครับ ย้อนกลับไปตั้งกันใหม่ไรท์จ่ายไปที่อาซาอาซา double touch หนึ่งจังหวะไม่ติดแล้วผมไปติดโอ้โหการจ่ายบอลเฉยเลยและโอ้โหพยายามจะทะลุตรงนี้ไม่ทะลุแล้วลุง เอาแล้วก็จ่ายไม่ดีอีกตรงนี้แล้วก็ยาวๆมาเอาแล้วได้ทะลุมาเดวิดเบคแฮมเดวิดเบคแฮมจะเล่นอย่างไรเบคแฮมด้านในมีและจังหวะนี้สกัดได้แต่ยังไม่พ้นอยู่ดีครับผม 2-1 แล้วครับผมพลิกแซงอีกครั้งโดยแค่ไฮลุงมินิเก้ครับผมร่างทีมชาติเยอรมันแล้วผม อะไรวะรูดิเกอร์มันจะสกัดได้เลยแต่ไปว่าวอะโอ้โหและ DKR ก็เอาไม่อยู่ครับโจเหลือเกินนะผม ไม่เป็นไรเวลาเลยเยอะนะครับผมเนี่ยเรายังเหลือเอปเป้เป็นไม้ตายด้วยนะครับผมเอาไปเล่นหน้าคู่สิเพนยังทำได้เลยนะครับผม ทีมเขาเริ่มเล่นเคลียร์กันแล้วเอาและเคลียร์แม่นเชื้อตอนนี้เคลียร์แม่นเชื้อรูเบเปเรสปีเรสจะเข้ามาตรงนี้เดเคอาทุบไปก่อนแล้วผมเกือบไปโอ้เคลียร์แม่นเฉยตรงนี้ ไปเบลลิงแฮมสั้นๆคลอสออกมาก่อนที่วิซิอุส double touch หนีหนึ่งจังหวะ double touch ไม่ติดอีกแล้ว ฝีมือตกลงพอสมควรเลยกลับมาเล่นโทรศัพท์เครื่องหลักนะโทรศัพท์เครื่องหลักไม่ได้ลื่นเลยนะตอนนี้มันเหล็กๆนะผม รออีกนิดนึงจะได้ซื้อเครื่องใหม่แล้ว โอซิเป็นอาสาจ่ายไปตรงนี้แล้วเป็นเกียร์ซ่ามาเลยเกียร์ซ่าไปสกัดมาได้จังหวะนี้เกียร์ซ่าจ่ายไปที่อาสายัดมาตรงนี้โอซีเพนจ่อเหมือนกันแล้วก็2-2ไปก่อนนะตีเสมอโดยวิกเตอร์โอซีเพนแล้วผม เอาละสกอร์กลับมาเป็น 2-2 อีกครั้งตรงนี้เป็นความขยันของเคียซ่าล้วนๆแล้วครับผมยัดเข้ามาด้านในครับไอโอซีเพนจ่อหน้าประตูก็เอาไม่อยู่แล้วผม 2-2 ไปก่อนนะเวลายังเหลือด้วยจังหวะนี้แต่ก็ต้อง เซฟเกมรับไว้ด้วยแล้วครับผม ไรโยนยาไปก่อนครับเคียซ่าอาซา มาที่โอซิเพนเลเบลิงแฮมยัดเลยตรงนี้ลืมไปเป็นกอสตากูต้า <laughs> กอสตากูต้าก็จะเป็น back defense อยู่แล้วนะครับผม การที่จะจ่ายตัดหลังหรือทะลุช่องนี้เป็นเรื่องค่อนข้างยากนะครับผม แต่ก็ไม่ใช่เรื่องที่ ยากเกินไปนะครับผมและก็ไม่ได้ง่ายจนเกินไปนะครับ เดี๋ยวคอซากุต้าจะเล่นอย่างไรโยนยามาตรงนี้แบ็คแฮมเจอคาร์ลอสปั๊มไปก่อนนะเป็นลูกทุ่มอีกครั้งครับ จะตุ้มโดยเดวิดแบ็คแฮมครับผมดูว่าจะเล่นอย่างไร คือหลังกลับไปลูมินิเก้ตอนนี้เข้าข้างในไปก็ติดคาร์ลอสและคาร์ลอสเคลียร์ไปเลยและไม่ดีแล้วตรงนี้ชิบหายแล้วดูไปในเว็บพยายามจะยัดตรงนี้แต่ไม่ได้ครับเอา โอซิเพนมาที่แล้วไปแล้วผมวิกเตอร์โอซิเพนด้านไกลโอ้โหผมน่าจะจ่ายไปซ้ายว่ะพลาดนะแต่เคลมให้น้องได้สวยตรงนี้ ไปโอ้โหจ่ายโง่ตรงนี้คาร์ลอสยัดยาวมาเลยเอาแล้วพีแลสสุดมาเลยพีแลสด้านในมีคาวไฮลูมินิเก้แล้วก็ได้ซัดแล้วตรงนี้เดเคอายังเอาอยู่ครับผมได้เคลียร์ที่โอ้โหเกือบไปครับ แน่มีดาบิดเดเฮ่อยู่ครับช่วงนี้ฟอร์มเอซะด้วยนะผม สวยไร มาที่โอซิเบนเบิร์นไปตรงนี้เบลลิงแฮมยัดยาวไปเลยไม่ดีอีกแล้วแล้วก็ปั๊มสวยเลยตรงนี้แล้วหักหนึ่งจังหวะปัดเรียบร้อยครับผมแซงแล้วครับผม3-2โดย จูดเบลลิงแฮมไม่ใช่วีดิซิอุสแหละครับผมแม่ลูกแทงโดยจูดเบลลิงแฮมครับ มันจะไม่ดีแต่วีซิอุสด้วยความขยันแหละครับผมตัดปั่นลูกนี้นิ่มๆแหละครับผมก็ 3-2 แล้วแซงแล้วผม เอาละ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 ครับผมคอนเทนต์นี้ดูเหมือนจะรอดแล้วแต่เวลาเหลือ3 นาทีไม่รวมทดอะไรก็เกิดขึ้นได้แล้วครับผม โรดี้ยัดยาวมาตรงนี้ที่ปีเดส คาร์ลอส ปีเดสยาวๆมาตรงนี้เจอเอาจ่ายแล้วขามาเจอแล้วก็มาได้คาร์ลอสครับปีเดสไม่วิ่งตามช่องแล้วเคลียร์ไปเลยตรงนี้กัดอีกทีแล้วก็เคลียร์อีกทีครับผมโอซีเพนยังขยันอยู่แล้วก็จ่ายยาวๆไปคอสกุต้าทะลุไหมเหมือนจะทะลุแต่ไม่ทะลุแล้วตรงนี้ยังทด4 นาทียาวๆไปอีกทีที่โอ้โหหนาจริงๆคอสกุต้า แม่ แล้วโยนมาตรงนี้แบ็คแฮมยัดยาวมาตรงนี้แต่ยังมีอยู่แล้วครับผม ก็จบกันไปแล้วนะครับผมชนะ3-2แล้วก็ฝากไปด้วยโดยการกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะเพื่อเป็นกำลังใจในการตามคลิปต่อๆไปของช่องเรา และเจอกันใหม่คลิปหน้าครับไหนใครรอ SM บ้างนะครับผมนะซีรีส์คุมแมนยูนะลงคลิปหน้าละกันนะครับผม